ก่อนจะไปดูพากย์เสียง ขอเปิดร้านหน่อยละกัน ร้านดิฟช็อปมีสินค้ามากมายอย่างเช่น Dead Rails ไม่ก็ปลูกสวนไม่ก็ฟีดนั่นเองนะครับผม และใครที่อยากซื้อนะครับก็ซื้อได้นะ ราคาถูกมาก ร้านนี้แนะนำเลย ซื้อเลยนะครับผม ดีราคาดีที่สุด ไปไปดูคลิปกัน
เฮ้ยนั่นพวกหนู
อะไรวะเนี่ย
เอาละไปหาพวกดีกว่าไปบ้าเลยอะ
ไม่ โอ้ย
ค่ะ
ไม่นะ เอ้ยหมดสภาพ
หน่อยเน่ทำหัวหนู
พร้อมหรือยัง
โอเคพร้อมละ
ที่นี้ผมว่าไม่ใช่นะ
ไม่รู้สิ
กูว่าไม่ใช่ละ ลองเอาใหม่ เฮ้ยนี้ก็ไม่ใช่ เอ้าทำไมกดไม่ได้ มันไม่ทำงานแล้วอ่ะ
เออ
คนหนูน่ารักที่สุดเลย
กูหลาบแล้วเด้อ
ใครมาวะ
นี่ปวดหนูนะอีกละรี
อันนี้บัวหนุ่ม
มานี่เร็ว เป็นอะไรไหมคะ
เออเอ้ย นางฟ้านี่หว่า อืม หายละ
โอเคไปทางนั้นนะ
โอเคอ๋อไปทางนั้นสินะ โอเค ในเวลาไปทางนั้นแล้วล่ะ
เฮ้ย เบคอนหายไปไหนเนี่ย
หวัดดี
นี่คือผลงานของฉันเอง
ชอบไหมละ
นี่คือของขวัญนะคะ
โอ้โห เบคอน นายทำไรเนี่ย
พวกมึงตายเถอะนะ